สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรธรรมชาติ การทำเกษตรเพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ ในการเพาะปลูกนั้นเราสามารถที่จะนำสมุนไพรซึ่งมีฤทธิ์ในการไล่แมลง และกำจัดแมลงศัตรูพืช มาใช้ในการดูแลแปลงเพาะปลูกของเราได้นะคะ สมุนไพรชนิดใดที่จะนำมาใช้ และมีขั้นตอนในการทำอย่างไร วันนี้เราไปพบคำตอบจากคุณทิพย์วิมลหมื่นเตียงกันเลยค่ะ
เกษตรธรรมชาติก็คือการ ทำเกษตรโดยวิธีการที่เราไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แล้วก็ ไม่ใช้รวมทั้งสิ่งขับถ่ายที่มาจากมนุษย์นะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่ได้เริ่มทำเกษตรธรรมชาตินะคะ ก็มักจะประสบปัญหาในเรื่องของการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำไมพืชไม่เจริญเติบโต หรือว่าปัญหาเรื่องของโรคและแมลงที่เข้ามาระบาดทำให้เกิดความท้อแท้นะคะ ซึ่งในการทำในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็มีวิธีการแก้ไขในแนวทางเกษตรธรรมชาติอยู่ อย่างเช่นว่าถ้าเราประสบปัญหาในเรื่องของ แมลงศัตรูพืช เราก็สามารถที่จะนำพืชสมุนไพรมาใช้ในเรื่องของการป้องกันกำจัดได้ พืชสมุนไพรนั้นมีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางการแพทย์ และทางการเกษตรของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำพืชสมุนไพรเหล่านั้นมาใช้ป้องกันได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะพืชสมุนไพรต่างๆ ที่เรานำมาใช้เป็นประจำเลยก็อย่างเช่นสะเดานะคะบอระเพ็ด ฟ้าทลายโจรหรือว่าพริกต่างๆ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ หรือว่าเป็นพวกพืชสมุนไพรเป็นพืชสวนครัวของเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการป้องกันได้เช่นกันนะคะแล้วประโยชน์ของพืชสมุนไพรเนี่ยมีมากมายเราก็อาจจะนำส่วนต่างๆของพืชสมุนไพรมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ส่วนรากใบลำต้น ดอกผลหรือว่าเมล็ดนะคะ ก็สามารถจะเอามาใช้ได้ขึ้นอยู่กับพืชสมุนไพรนั้นๆนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเป็นตะไคร้หอมเราก็อาจจะนำส่วนของลำต้น หรือว่าส่วนของใบมาหมักหรือว่าฉีดพ่นได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นข่าก็สามารถที่จะนำส่วนของเหง้าหรือว่าส่วนของใบมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อดีของพืชสมุนไพรก็คือปลอดภัยต่อคนนะคะ ต่อสัตว์ แล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อเราฉีดพ่นลงไปนะคะ ในสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็จะไม่ ไม่มีอันตรายแล้วก็จะไม่มีสารตกค้างในตัวคนแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายแมลงที่เป็นประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวห้ามหรือตัวเบียนนะคะ ซึ่งมันก็จะไปช่วยทำให้ไปกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูพืชได้นะคะ พืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ทั่วไปตามท้องถิ่นของเรานะคะ หรือไม่ถ้าว่าเราอยู่ในเมืองต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดก็มีขายนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานกันอยู่แล้วนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็อาจจะสามารถที่จะเพาะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของพืชสมุนไพร ซึ่งสมุนไพรของเราก็ได้แบ่งออกมาเป็นกลุ่มๆนะคะ อย่างเช่นว่าในกลุ่มของกลุ่มรสขมนะคะ ซึ่งจะกลุ่มรสขมนี้ก็จะสามารถที่จะไปยับยั้งพวกเชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ แล้วก็ฆ่าแมลงได้ด้วย ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่บอระเพ็ดนะคะตะไคร้ สะเดานะคะ ฟ้าทลายโจรหรือว่าขี้เหล็กก็สามารถที่จะป้องกันได้ และอย่างต่อไปอย่างเช่นว่าเป็นกลุ่มของกลุ่มเบื่อเมานะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปฆ่าพวกหนอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนอนกระทู้หนอนใยผักนะคะหนอนกระหล่ำต่างๆ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มของแมลงปีกแข็ง อย่างเช่นด้วงหมัดกระโดดพวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะป้องกันกำจัดได้ พืชสมุนไพรในกลุ่มนี้ก็ได้แก่หางไหลนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าโลตินนะคะ หนอนตายหยาก สบู่ดำน้อยหนานะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ และนอกเหนือจากนี้อย่างเช่นในกลุ่มของ กลุ่มเผ็ดร้อนนะคะ ได้ยินชื่อก็แล้วก็รู้สึกว่าปวดแสบปวดร้อนไปตามๆกันเลยนะคะสำหรับแมลงก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าโดนฉีดพ่นเข้าไปมันก็สามารถที่จะตายได้ อาจจะใช้ในการที่จะฆ่าพวกเพลี้ยอ่อนแล้วก็พวกหนอนได้นะคะ ในกลุ่มนี้ก็ได้แก่พริกนะคะพริกไทยดีปลีต่างๆ เป็นต้นนะคะ ในส่วนของกลุ่มหอมระเหย ก็อย่างเช่นตะไคร้หอมนะคะกะเพราข่าตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของการไล่แมลงได้ ซึ่งเราอาจจะนำส่วนผสมของพืชสมุนไพรแต่ละชนิดนี้นะคะ มาหมักผสมรวมกันได้และอาจจะหมักทิ้งไว้ประมาณ1คืนแล้วก็ฉีดพ่นลงไปนะคะ นอกเหนือจากสมุนไพรที่ได้กล่าวมานี้นะคะ เราก็จะมีวิธีการอื่นๆ อีกอย่างเช่น การปลูกดอกไม้นะคะ ที่มีสีสันสวยงามเพื่อที่จะ ล่อแมลงนะคะ ที่เป็นแมลงศัตรูธรรมชาติ เพื่อที่จะให้แมลงศัตรูธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย ไปกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูพืชด้วยนะคะ นอกเหนือจากที่ว่าปลูกดอกไม้แล้วนะคะ เราก็จะยังจะมีการปลูกพืชหมุนเวียนด้วยนะคะ เพราะว่า ในการปลูกพืชหมุนเวียนเนี่ยมันก็จะเป็นการไปช่วยไปตัดวงจรชีวิตของแมลงเหล่านั้นได้นะคะ ถ้าหากว่าเราปลูกพืชชนิดเดิมซ้ำที่เดิมตลอดทั้งปีเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของแมลงที่เข้ามาระบาดเป็นประจำ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดในปัญหาเรื่องของแมลงต่างๆ ที่เข้ามาทำลายได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการปลูกหลากหลายนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีระบบนิเวศที่ดีนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่า เราทำได้เราได้ให้ความสำคัญกับการทำเกษตรธรรมชาติแล้วนะคะ ก็คิดว่าทุกคนก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือได้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีอย่างแน่นอนค่ะสำหรับการทำเกษตรธรรมชาติค่ะ
เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าสมุนไพรชนิดใดที่สามารถนำมาใช้ในการป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ สมุนไพรจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำการเกษตรโดยไม่พึ่งสารเคมี ซึ่งจะส่งผลดีต่อเกษตรกรและผู้บริโภคด้วยค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการเกษตรธรรมชาติสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ